3 กลยุทธ์พลิกเกมรักให้คุณถือไพ่เหนือกว่าผู้ชาย ข้อแรกเลย อย่าเล่นเป็นตัวตลก ชอบทำตัวเป็นตัวตลก ตัวตลกครูจะบอกให้ไม่มีทางเป็นราชินีได้ คนที่เล่นทำให้ตนเองดูเหมือนเป็นตัวที่น่าหัวเราะของผู้ชาย อย่างเช่นอะไรบ้าง พวกที่ให้ผู้ชายมาหยอกอะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเหมือนเราแบบไปดูตลกแล้วแบบเราเห็นเขาสนุกไง เราเห็นเขาแบบเล่นอะไรกับเราก็ได้ แล้วก็แหย่บ้างหยิกบ้างเอาไม้เขี่ยบ้าง แล้วก็แกล้งไปจิ้มไปบิดจมูก ไปดึงหู มันก็เป็นตัวตลกไง ก็มันเป็นตัวตลกมันไม่โกรธเราอยู่แล้วอะเราทำอะไรกับมันก็ได้จริงไหมมันคืออย่างนั้น ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอ้การที่เป็นตัวตลกนี่แหละ คุณไม่มีทางทำให้ผู้ชายเคารพคุณได้ในฐานะผู้หญิงที่ถือไพ่เหนือกว่าได้จะทำยังไงให้เราไม่เป็นตัวตลกล่ะ อยากรู้ป่ะวิธีการทำยังไงให้เราไม่เป็นตัวตลกคือ ไม่ใช่ว่าร้อนไปหรือเย็นไป มันคืออยู่ตรงกลาง ตรงกลางคืออะไรที่มันสมดุล สมดุลคือความมีชีวิตชีวาที่ดูมีอารมณ์ที่ชักนำที่ชวนฝันที่เย้ายวนใจที่น่าดึงดูดแต่มีความทรงพลังสุดๆ นี่คือคุณลักษณะของผู้หญิงที่สามารถที่จะทำให้ตัวเองถือไพ่เหนือกว่าได้ เอาครูบอกให้ตรงๆเลยไอ้ที่ครูที่สอนเนี่ยอย่าเล่นเป็นตัวตลกนี่คือหนึ่งใน character ของการเป็น queen ข้อที่ 2 คือคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่เป็นเหมือน alpha woman alpha woman คืออะไร คือเป็นผู้นำแห่งฝูง เป็นผู้นำมีคุณลักษณะของความโดดเด่นเฉียบขาด เป็นผู้หญิงที่มั่นใจ เป็นผู้หญิงที่มีภาวะความเป็นผู้นำอันนี้แน่นอนคือโดดเด่นมากๆ ซึ่งผู้นำแห่งฝูงเนี่ยมันจะไม่มีทางให้ผู้ชายมานำเกม มันจะไม่มีทางทำให้ผู้ชายมา control หรือถูกกระตุ้นโดยผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่อย่างเช่น ความสุขความเศร้า ความสำคัญหรือไม่สำคัญหรือความรักหรือไม่รักก็แล้วแต่ ฉันจะไม่ถูกควบคุมโดยผู้ชาย ฉันจะเป็นผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน เพื่อตัวฉันเอง ไม่ใช่แค่เพื่อความสัมพันธ์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีคุณลักษณะของการเป็นผู้นำก็จะลุกขึ้นมาขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง ที่เรียกได้ว่าเป็นการนำผู้ชายจริง ๆ ยกตัวอย่างเช่น เทคนิค และความเชี่ยวชาญในการเดินเกมรักเนี่ยสำคัญ ผู้หญิงอัลฟารู้เทคนิคในการเดินเกมรักแล้วนำซะไม่รอหรอกว่าผู้ชายจะเปลี่ยนอะไร ก็ไม่รู้อ่ะครูไม่รู้ว่าพวกคุณต้องการให้ผู้ชายเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าคุณอยากให้ผู้ชายโรแมนติกมากขึ้นอยากให้เขาแบบใส่ใจรักขึ้นเหมือนวันแรกที่เราเป็น คุณต้องนำได้ หัวข้อที่ 3 คืออะไร รู้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง รู้วิธีการใช้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง คุณรู้ไหมคะว่าคุณเนี่ยมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ครูถึงสอนให้พวกคุณเป็นราชินีได้ไงนะคุณมีพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเหมือนกับการที่คุณมีมงกุฎนั่นแหละแต่คุณแค่ไม่รู้วิธีการใช้คุณต้องรู้ว่าอะไรคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ของคุณความเป็นหญิงของคุณมันมีอะไรศักดิ์สิทธิ์บ้างในนี้มันมีทั้งด้านมืดด้านสว่างอันนี้ครูสอนในสวยพิฆาตนะคะให้ใช้พลังงานของคุณได้แบบเจ๋งที่สุดในการขับเคลื่อนผู้ชายทำยังไงถึงจะรู้เมื่อไหร่ควรใช้ masculine เมื่อไหร่ควรใช้ feminine นะคะเรามี2พลังงานนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ครูให้ key ไปเลยแพงๆเลยนะคะที่มีอยู่แล้วในตัวคุณจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณควรรับกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ให้ลึกเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่คุณใช้2พลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้เก่งคุณคุมบังเหียนได้ทั้งโลกคุณขึ้นมาคุมบังเหียนแล้วเปลี่ยนโลกได้ทั้งโลกเหมือนยึดครองโลกได้ทั้งใบโลกในความสัมพันธ์ของคุณครูบอกเลยไปเรียนเถอะโอเคไหมคอร์ส Queen คุณได้ทั้งชีวิตเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิตซื้อ ชีวิตใหม่ให้คุณได้ทั้งชีวิตครูบอกเลยไอ้พวกที่ยอมไอ้พวกที่สงสัยตนเองไอ้พวกที่ตัดสินใจไม่เก่งไอ้พวกที่ไม่กล้าหาญไอ้พวกประเภทที่ยอมมาตลอดทั้งชีวิตไอ้พวกประเภทที่ไม่รู้จะเอายังไงกับตนเองอีกแล้วเนี่ยไม่รู้จะขับเคลื่อนผู้ชายยังไงด้วยหาราชาก็ไม่ได้เจอแต่กบเจอแต่ขอทานวันๆโอเคไหมไปเรียนคอร์สนี้ด้วยก็ได้ค่ะแล้วก็ 21 เควิชาชนะใจสามี The Winner นะคะคอร์สนี้สอนแก้เกมรักใหม่ถ้าอยากเป็นผู้หญิงที่เหนือกว่าต้องรู้เหนือกว่าค่ะสวยพิฆาตคือคอร์สที่จะทำให้คุณใช้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้เก่งมากทำให้คุณสามารถที่จะรับมือกับผู้ชายที่ไม่เคารพคุณได้อย่างเช่นไปนอกใจในนี้สอนแหละผู้ชายนอกใจเรียนคอร์สนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้โปรโมชั่นแพ็ค3เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเรียนคอร์สนี้ดีกว่าเซตผู้หญิงเหนือเกม3ราชินีสวยพิฆาตและ The Winner ราคาพิเศษเพียง 43,300 บาทค่ะจากปกติ 71,700 บาทนะคะสามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้นะคะโอเคนะคะวันนี้คุยที่ไปแล้วรักทุกคนมากๆเลยนะคะ <laughs> ถ้าสอนแรงก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ครูบอกเลยว่าคุณดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้า Good night ค่ะ